วันนี้กินอะไรดีวะเฮ้ยสั่งร้านหมูฟุตกันดีกว่าว่ะเฮ้ยขอคิดดีฮัลโหลครับพี่เมิงสั่งอาหารหน่อยครับเอากระเพราไก่ไข่ดาวไม่ใส่กระเพราไม่ใส่ไข่ดาวหมูกระเทียมไม่เอาติดมันกระเทียมไม่เอาเปลือกกระเพราไก่ใส่แต่เป็ดขอเป็นเผ็ดไม่ใส่พริกพะนาหมูกรอบไม่เอาผักข้าวผูกกระเพราแบบแย,ยกกระเพรากลางข้างข้าวครับครับเอามาส่งด้วยนะครับโย و, ข้างห้องน้ำชายครับครับเลยครับ ่าโอ้ยปี๊สีกินอิ่มแล้วรับเลยหรอวะไม่ใช่สรุสุขับกันก็ปะไปนานแล้วงเรียนกันก็ปีไปไปไปเลยไปน้องับน้องับน้องจะไม่ก็บขยะที่ทานไว้ก่อนแล้ว เรื่องการทิ้งขยะมันเป็นที่ของเราจะทําให้กระชินกับปัญหาขยะหลดโรงเรียนทําให้จัดการขยะไม่ได้และทําให้ภาพลักษณ์ของเรียนดูแย่ลงโอ้โหมิตว,วัยนเย็นๆนะครับไม่ต้องเครียดชิวๆไว้พี่ก็เห็นนี่ทุกคนเขากินตรงไหนจะทิ้งตรงนั้นเราใช้วิถีชีวิตแบบนี้มานานแล้วนะครับถ้าพี่จะเก็บพี่จะเก็บไปคนเดียวเถอะผมไม่ว่างปแล้วครับโชคดีนะครับรน้องบิ๊ก เฮ้ยนั่นใครน่ะเธอเอนใครอะสวัสดีฉันชื่อฝัดฉันมีบางอย่างอยากให้นายรับรู้นายจงดูสิ่งที่มนุษย์ได้ทำไวส้สิมนุษยนะ์น่ะเรื่องที่จะปิดหูปิดตาไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องจากธรรมชาติและก็เรื่อกที่จะไม่สนใจเมื่อเห็นธรรมชาติดิ้นทุลนุลายเห็นแก่ความสบายของตัวเองเป็นหลักโดยไม่สนใจผลกระทบที่จะตามมาผมนี่จริงๆผมผิดไปแล้ว ผมขอกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองทำและสัญญาว่าจะช่วยโลกและสิ่งแวดล้อมนี้ไว้สายไปซะแล้จิกและนี่ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจะใช้อย่าย่าอยดาที่ยู้ย่าอย่านะอย่าเฮ้ยเอ็งเป็นอะไรัลไปวะรับได้เหรอวะเฮ้ยตื่นเฮ้ยรับพิดสนุกสนุกได้ไงดีกว่า เล่นน้ำโรงเรียนนี่ก็วะเฮ้ยนี่ไปไปเฮ้ยเดียวเดียวเดียวคุณแม่ไม่คิดไปเก็บขยะให้ถูกที่กัอนหรอวะเฮ้ยมันป่วยหรือเปล่าวะเอ็งก็เห็นว่าใครๆก็ดิ้งกันไม่มีใครตายแล้วคนทิ้งขยะน่ะมีสิสิ่งแวดล้อมไงที่เราจะตายเพราะว่ามักง่ายและขาดจิตสึกของพวกเรางั้นพวกเราเพื่อนและเพื่อนจะไปเล่นน้ำกันแหละเชิญเอ็งแกไปคนเดียวเลยนะ ai chơi, lão đâu chơi hả, lão đâu bạn bè nhá, không phải như bọn họ, không phải chơi để nát sáu tiếng với lóng như thế. mà, chúng ta biến vị trí cuộc sống này đi, chơi đa tao trinh với lóng, như vậy chúng ta cùng làm việc. ¡Gracias!